แกะดำนำเสนอ วันนี้เสนอเป็นคลิปพิเศษครับ เนื่องจากว่าผมได้รับการแจ้งจากท่านผู้ชมมาว่าให้ช่วยทำคลิปการเดินทางจากสถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงไปยังจุกเสม็ดให้หน่อย เนื่องจากว่ามีรถไฟสองขบวนเขาก็สับสนเรื่องการเดินทางนะครับ ทั้งระยะเวลาแล้วก็สถานีที่ขึ้น ก็ขอเริ่มกันเลย รถไฟจากสถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงไปถึงสถานีรถไฟจุกเสม็ดมีสองขบวนด้วยกัน ก็คือขบวนรถธรรมดาที่ สองแปดสาม เดินทางจากกรุงเทพหัวลำโพงในเวลา หกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีจะไปถึงสถานีรถไฟจุกเสม็ดในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ค่าโดยสาร สี่สิบ บาท ขบวนนี้มีเดินทุกวัน อีกขบวนหนึ่งมีเดินเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้น ได้แก่ขบวนรถดีเซลรางปรับอากาศที่ เก้าเก้าเจ็ด ออกเดินทางจากหัวลำโพง หกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึงจุกเสม็ดเวลา สิบนาฬิกาสิบนาทีค่าโดยสาร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท เพื่อพอให้ทราบว่าทั้งสองขบวนหยุดรับส่งที่ไหนกันบ้าง โดยผมจะแจ้งเวลาหยุดรับส่งของทั้งสองขบวนคร่าวๆ เผื่อว่าท่านผู้ชมสะดวกที่จะขึ้นที่สถานีไหนจะได้ไปดักรอขึ้นได้นะครับ โดยขบวนรถดีเซลรางปรับอากาศที่ เก้าเก้าเจ็ด เมื่อออกจากสถานีรถไฟหัวลำโพงแล้วจะมาถึงสถานีรถไฟมักกะสันในเวลา หกนาฬิกาห้าสิบห้านาที ขบวนรถธรรมดาที่ สองแปดสาม จะมาถึงสถานีรถไฟมักกะสันในเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที สถานีถัดไปก็คือสถานีรถไฟคลองตัน โดยขบวนรถปรับอากาศที่ เก้าเก้าเจ็ด จะมาถึงสถานีรถไฟคลองตันในเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาหกนาที และขบวนรถธรรมดาที่ สองแปดสาม จะมาถึงในเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที โดยขบวนรถธรรมดาที่ สองแปดสาม จะไปหยุดรับส่งผู้โดยสารอีกครั้งหนึ่งที่ที่หยุดรถสุขุมวิทในเวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบสองนาที แต่ว่าขบวนรถปรับอากาศที่ เก้าเก้าเจ็ด นั้นจะไม่หยุดที่ที่หยุดรถสุขุมวิทนี้นะครับ จะเลยไปหยุดที่สถานีรถไฟหัวหมากเลย ที่หยุดรถสุขุมวิทนี่ก็อยู่ด้านล่างนะครับของสถานีรถไฟฟ้า Airport Link รามคำแหง ท่านผู้ชมสามารถขึ้นไปโดยสารขบวนที่ สองแปดสาม ได้โดยขึ้นไปซื้อตั๋วโดยสารบนรถนะครับ เพราะว่าที่นี่ไม่มีห้องจำหน่ายตั๋ว ก็ขึ้นไปซื้อตั๋วโดยสารบนขบวนรถได้เลย สถานีต่อมาก็คือสถานีรถไฟหัวหมาก โดยขบวนรถปรับอากาศที่ เก้าเก้าเจ็ด จะมาถึงสถานีรถไฟหัวหมากในเวลา เจ็ดนาฬิกาสิบสี่นาที และขบวนรถธรรมดาที่ สองแปดสาม จะมาถึงในเวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาที ต่อด้วยสถานีรถไฟลาดกระบัง ขบวน เก้าเก้าเจ็ด ในเวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที ขบวน สองแปดสาม ในเวลา แปดนาฬิกาห้านาที สถานีรถไฟหัวตะเข้ ขบวน เก้าเก้าเจ็ด ในเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาที และขบวน สองแปดสาม ในเวลา แปดนาฬิกาสิบสามนาที
รับส่งและผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีจุกเสม็ด ขบวนรถที่นี้ออกจากสถานีชุมทางศรีราชาไปแล้ว อยู่รับส่งและผู้โดยสารที่สถานีบางละมุงสถานีพัทยาที่รถพัทยาภาคตลาดน้ำสี่ภาคสถานีบ้านห้วยขวางเป็นสถานีต่อไปครับ
ที่ชุมทางศรีราชาเราก็ยังพบเห็น หัวรถจักรนะครับซึ่งมาจอดซ่อมบำรุงแล้วก็รอพัก ซึ่งหัวรถจักรเกือบทั้งหมดก็จะใช้ทำขบวนรถสินค้าหรือว่าขบวนรถน้ำมันสำหรับนิคมอุตสาหกรรมต่างๆ หลายแห่งในภาคตะวันออกก็พอดีว่าผมหาคลิปของสถานีรถไฟลาดกระบังไม่เจอนะครับก็เลยข้ามไปสักนิดหนึ่งตอนนี้เรามาถึงสถานีรถไฟชุมทางศรีราชาครับซึ่งขบวน รถไฟปรับอากาศที่ เก้าเก้าเจ็ด จะมาถึงชุมทางศรีราชาในเวลา แปดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีและขบวนรถธรรมดาที่ สองแปดสาม จะมาถึงชุมทางศรีราชาในเวลา สิบนาฬิกาสิบสองนาทีช่วงนี้มีเวลานิดนึงครับก็เลยจะขอคุยกับท่านผู้ชมสักนิดหน่อยก็คือว่าคลิปนี้เป็นคลิปเฉพาะกิจนะครับเพราะฉะนั้นภาพที่ได้มานี้ก็คือเป็นภาพที่ผมนำมาจากคลิปที่เดินทางไปจุกเสม็ดหลายๆครั้งมาตัดรวมๆกันเพราะฉะนั้นบางครั้ง เนื้อหาหรือภาพมันอาจจะมีกระโดดไปกระโดดมาเล็กๆน้อยๆนะครับก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยมีอีกสถานีหนึ่งที่น่าจะมีท่านผู้ชมรอขึ้นรถไฟทั้งสองขบวนนะครับก็คือสถานีรถไฟพัทยา
ที่นี่สถานีพัทยาผู้โดยสารมีความประสงค์จะลงสถานีพัทยา ตอนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบดูสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถให้ครบถ้วนและถูกต้องด้วยครับ จากเที่ยวที่ชานชาลาทางที่หนึ่งขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองแปดสามจะรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพ ปลายทางสถานีจุกเสม็ดครับ
ขบวน เก้าเก้าเจ็ด จะมาถึงที่สถานีรถไฟพัทยา ในเวลา เก้านาฬิกาสิบสามนาทีขบวน สองแปดสาม จะมาถึงในเวลา สิบนาฬิกาสามสิบสี่นาที ขณะนี้ขบวนรถไฟธรรมดาที่ สองแปดสาม กำลังจะถึงที่หยุดรถ สวนนงนุชครับ ขณะนี้ก็ใกล้จะถึงสถานีบ้านพลูตาหลวงซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางเดิมของขบวนรถไฟธรรมดาที่ สองแปดสาม ก่อนที่จะมีการขยาย เส้นทางหรือว่าปลายทางของขบวนรถไฟนี้ออกไปอีกสองสถานีไปสิ้นสุดที่สถานีรถไฟจุกเสม็ด เมื่อขบวนรถไฟที่ สองแปดสาม เดินทางมาถึงสถานีรถไฟบ้านภูตาหลวง ก็จะมีการตัดรถโดยสารออกสองคันทิ้งไว้ที่สถานีบ้านภูตาหลวงนี้ โดยที่จะเหลือขบวนรถไปยังสถานีจุกเสม็ดจำนวน สี่ คันด้วยกัน เพราะฉะนั้นท่านผู้โดยสารท่านใดที่จะเดินทางครั้งเดียวไปถึงสถานีรถไฟจุกเสม็ด ผมแนะนำว่าให้นั่งในตู้โดยสารที่ หนึ่งถึงสี่ นะครับ เพราะว่า สอง ตู้สุดท้ายหรือว่า สอง คันสุดท้ายเนี่ยเขาจะตัดไว้ที่สถานีรถไฟบ้านภูตาหลวง จะได้ไม่ต้องย้ายที่นั่งนะครับ ก่อนจะถึงสถานีจุกเสม็ดนะครับ มีสถานีรถไฟเปิดใหม่อีกสถานีหนึ่งก็คือสถานีอู่ตะเภา
ผู้โดยสารโปรดทราบสถานีอู่ตะเภาที่นี่สถานีอู่ตะเภาที่นี่สถานีอู่ตะเภาครับ
ก่อนจะไปถึงสถานีรถไฟจุกเสม็ดนะครับ ก็จะมีสถานที่น่าสนใจแห่งหนึ่งนะครับ ได้แก่ที่หยุดรถแจมโบรี ที่นี่ถูกสร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ เพื่อใช้เป็นสถานที่หยุดรถรับส่งลูกเสือซึ่งมาร่วมในงานชุมนุมลูกเสือโลกครั้งที่ ยี่สิบ ซึ่งจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จนถึงวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มีความยาวของชานชาลากว่า ห้าร้อย เมตร สามารถรองรับรถไฟได้ถึง ยี่สิบสอง คัน นับเป็น ที่หยุดรถที่มีความยาวมากที่สุดนะครับ น่าเสียดายแจมโบรีได้รับการใช้งานเพียงครั้งเดียว หลังจากนั้นมา ยี่สิบ ปีผ่านไปก็ไม่ได้มีขบวนรถโดยสารจอดรับส่งผู้โดยสารที่นี่อีกเลย จนเมื่อมีการขยายเส้นทางรถไฟขบวนที่ สองแปดสาม ขยายมาถึงสถานีรถไฟจุกเสม็ด แจมโบรีจึงมีโอกาสปรากฏตัวสู่สาธารณชนอีกครั้งหนึ่ง เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีขบวนรถธรรมดาที่ สองแปดสาม เดินทางมาถึงสถานีรถไฟจุกเสม็ดครับ เมื่อท่านลงรถไฟที่สถานีรถไฟจุกเสม็ดนี่นะครับ จะมีสถานที่เที่ยวน่าสนใจอยู่ใกล้ๆสองแห่งครับ นั่นก็คือหาดนางรำและหาดนางรอง ซึ่งผมจะพาท่านผู้ชมไปกันในวันนี้นะครับ ส่วนอีกที่หนึ่งก็คือเรือหลวงจักรีนฤเบศรนะครับ เรือบรรทุกอากาศยานที่ใหญ่ที่สุดของกองทัพเรือไทยและของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ เมื่อลงจากขบวนรถมาครับ เราเดินมาที่บริเวณหน้าห้องจำหน่ายตั๋วของสถานีรถไฟ ป้ายสีฟ้าๆนี่แหละครับ ด้านหลังกำแพงนี่ก็จะเป็นโต๊ะจำหน่ายตั๋ว รถสองแถวครับ สีส้ม ซึ่งจะเห็นต่อไปนี้ครับ ทางด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นรถที่จะไปเรือหลวงจักรีนฤเบศร ส่วนทางซ้ายมือก็จะเป็นรถที่จะพาเราไปที่หาดนางรำนางรอง นี่ก็เป็นโต๊ะจำหน่ายตั๋วของรถสองแถวที่จะพาท่านผู้ชมไปยังเรือจักรีนฤเบศรและหาดนางรำนางรอง โดยผมจะพาท่านผู้ชมไปขึ้นเรือจักรีนฤเบศรกันก่อน ตรงนี้ก็เป็นอาคารทางเข้าจุดจอดเรือจักรีนฤเบศร ชมบรรยากาศบนเรือจักรีนฤเบศรกันสักนิดนึงก่อนครับ ก่อนจะพูดถึงเรื่องการเดินทางกันต่อไป การขึ้นชมเรือจักรีนฤเบศรไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ เพียงแค่นำบัตรประจำตัวประชาชนมาแสดงยังเต็นท์ที่เห็นอยู่นี้บริเวณท้ายเรือ ที่เห็นในภาพนี้คือ เรือหลวงพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกหมายเลข สี่หกหนึ่ง แล้วก็เรือหลวงพุทธเลิศล่านภาลัยหมายเลข สี่หกสอง ซึ่งเรือทั้งสองลำปัจจุบันได้ปลดประจำการไปแล้วนะครับ เดิมกองทัพเรือเคยมีความคิดว่าจะเอาเรือทั้งสองเนี่ยมาให้ประชาชนได้ขึ้นชมเหมือนกัน แต่ติดว่าไม่มีท่าเทียบเรือ ก็เลยจะต้องลอยเรือไว้แบบนี้ ผู้ชมก็จะต้องขึ้นเรือไปชม ซึ่งก็จะมีการเสียค่าใช้จ่าย รวมถึงจะต้องจัดกำลังไว้คอยอำนวยความสะดวกดูแล คิดว่าไม่คุ้มค่าในการนำมาจัดแสดง ก็เลยจอดทอดสมอไว้ไกลๆก่อน ตอนนี้เราขึ้นมาบนดาดฟ้าบินของเรือหลวงจักรีนฤเบศรกันแล้ว ขณะชมภาพบรรยากาศนะครับ ผมก็จะสลับมาพูดคุยถึงเรื่องการเดินทางจากสถานีรถไฟจุกเสม็ดกันบ้าง การบริการของรถโดยสารสองแถวนะครับ ตอนแรกเขาเตรียมไว้สองเส้นทางก็คือมาที่เรือจักรีนฤเบศรอีกเส้นทางหนึ่งก็คือจะไปยังหาดนางรำและนางรอง ทีนี้ผมก็ได้พูดคุยกับเขาว่าถ้าสมมติว่ากรณีถ้าผมจะต้องการมาทั้งสองที่ล่ะ คือหมายความว่าจะมาดูเรือจักรีนฤเบศรก่อน จากนั้นเนี่ยจะไปยังหาดเนี่ยจะทำยังไงกันใช่ไหมก็จากการคุยไปคุยมาสรุปกันได้ว่าอย่างนี้ครับ เป็นว่า จะออกจากสถานีรถไฟจุกเสม็ดแล้วจะเลี้ยวขวามาทาง ที่บริเวณเรือจักรีนฤเบศรที่จอดอยู่ก่อน ผู้โดยสารท่านใดต้องการจะชมเรือจักรีนฤเบศรก็ลงที่จุดนี้นะครับ ส่วนท่านใดต้องการจะไปยังหาดเลยก็นั่งรถต่อไป รถก็จะวิ่งจากบริเวณจุดจอดเรือจักรีนฤเบศรผ่านหน้าสถานีตรงไปนะครับ แล้วก็ไปยังหาดนางรำนางรอง จากนั้นเมื่อส่งผู้โดยสารที่นั่นแล้วเนี่ยเขาก็จะย้อนกลับมารับผู้โดยสารที่ลงบริเวณเรือจักรีนฤเบศรเนี่ยกลับไปส่งอีกครั้งหนึ่ง เป็นนั้นว่าท่านผู้โดยสารซึ่งเดินทางไปยังสถานีรถไฟจุกเสม็ดแล้วไม่ต้องห่วงนะครับ คือมีรถโดยสารไว้บริการท่านไปยังเรือจักรีนฤเบศรแล้วก็ไปยังหาดนางรำนางรองเนี่ยอย่างแน่นอน รวมถึงเที่ยวกลับไปยังสถานีรถไฟตามเวลาที่รถไฟแต่ละขบวนออก ในราคาค่าโดยสารท่านละ สี่สิบ บาท จ่ายครั้งเดียวที่สถานีรถไฟจุกเสม็ดเลย โดยจะมีการออกบัตรโดยสารให้นะครับเพื่อแสดงกับคนขับ เพราะว่าในการเดินทางกลับบางทีอาจจะไม่ใช่รถคันเดิม ตอนนี้ผมเดินขึ้นมาถึงเหนือสุดของสกีจัมป์ของเรือจักรีนฤเบศรแล้วนะครับ ที่เห็นในภาพนี้คือ เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชหมายเลข สี่เจ็ดหนึ่ง ซึ่งเป็นเรือฟริเกตที่มีสมรรถนะและก็ใหม่สุดของกองทัพเรือไทยในขณะนี้ หลังจากชมภาพบรรยากาศบนเรือจักรีนฤเบศรกันพอสมควรแล้วนะครับ สักครู่ผมก็จะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังบริเวณหาดนางรำและนางรอง
นะก็ขอความร่วมมือนะครับ ขอให้ขึ้นมาสู่บริเวณขอบถนนนะครับนะสถานที่สูบบุหรี่ของเรานะครับ จะอยู่บริเวณขอบถนนนะ อย่าฝ่าฝืนสูบบริเวณหน้าหาดหรือในสวนสนโดยเด็ดขาดนะครับ ความบุหรี่มวนนะครับนะ ถ้าเกิดเจ้าหน้าที่ตรวจพบเจอนะครับ ว่าท่านฝ่าฝืนนะครับนะหรือนักท่องเที่ยวร้องเรียนนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับยึดอุปกรณ์ของท่านทั้งหมดนะครับ ในเรื่องของการสูบบุหรี่นะครับนะ สำหรับท่านที่ฝ่าฝืนนะครับนะก็ขอแจ้งไว้เลยนะครับนะเรายึดจริงนะครับ
เมื่อมาถึงหาดนางรำนะครับ เราก็จะต้องไปสักการะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสถานที่แห่งนี้กันก่อน นั่นก็คือศาลพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ โดยด้านล่างนะครับ เขาจะมีซุ้มจำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนเพื่อนำขึ้นมาสักการะบนศาลนี้ได้ ทางด้านข้างของศาลก็จะมีถนนที่จะพาเราลงไปยังด้านล่างได้ โดยที่ไม่ต้องเดินย้อนกลับลงไป ในทางที่เราขึ้นบันไดมาก็ได้ครับ เมื่อเดินลงไปมองไปทางขวามือก็จะเป็นชายหาดของหาดนางรำแล้วล่ะครับ ผมก็จะพาท่านผู้ชมเดินลงไปดูกัน ลงมาที่บริเวณใกล้ๆชายหาดนะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็เป็นร้านอาหารนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นบรรยากาศของร้านอาหารของหาดนางรำครับ สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขออนุญาตขออภัยท่านผู้ชมไปล่วงหน้านะครับ เพราะว่าบางช่วงอาจจะมีเสียงประกอบบ้าง หรือไม่มีเสียงประกอบบ้าง เพราะว่า วันนี้ผู้คนมากนะครับ อาจจะมีเสียงซึ่งไม่เหมาะสมนักที่จะทำการเผยแพร่ออกไป ผมก็จะปิดเสียงในช่วงนั้นก็อาจจะทำให้เสียงประกอบดูเงียบๆไปบ้าง อาจจะขาดอรรถรสในบางช่วงนะครับ ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าครับ ที่หาดนางรำนี่นะครับ ก็มีสำนักงานนะครับ ที่ใช้ในการติดต่อขอเช่าห้องพักได้นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้ในการติดต่อจองห้องพักจะอยู่ในช่วงท้ายๆของคลิปนะครับ นี่ก็เป็นอาคารสำหรับรับจองนะครับ ถัดจากนี้ไปครับ ก็จะพาท่านผู้ชมเดินเลียบหาดไปเรื่อยๆนะครับ สลับฝั่งซ้ายขวาบ้าง ฝั่งซ้ายนี่ก็คือจะเป็นบริเวณของร้านอาหารครับ ซึ่งไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ของกินมีเยอะแยะมากมาย ที่สีฟ้านี่ก็คือเป็นอาคารพักรับรองครับ ถัดจากอาคารรับรองติดติดกันครับ ก็จะมีห้องน้ำและห้องอาบน้ำครับ เพราะฉะนั้นท่านที่มาเที่ยวพักผ่อนที่นี่แล้วไม่ได้ค้างคืนไม่ต้องห่วงครับ มีที่อาบน้ำแน่นอน นี่ก็จะเป็นร้านอาหารเยอะแยะมากมายเลยครับ ซึ่งราคาก็ไม่ได้สูงมากมายอะไรนะครับ ก็เป็นราคาปกติของสถานที่เที่ยวชายทะเล แต่ผมว่าราคาก็ยังย่อมเยาวกว่าบางที่นะครับ แล้วก็ที่นี่สำหรับ ท่านที่นิยมน้ำเก๊กฮวยมีฟองนะครับ ก็ราคาก็ไม่ได้รุนแรงนะครับ เท่าที่ผมสัมผัสมาก็คือประมาณ สาม ขวดเขียวใหญ่นะครับ สองร้อยสิบ บาทเท่านั้นเอง แล้วก็ผมก็เดินมาเรื่อยๆแล้วครับ ตอนนี้กำลังจะมาถึงที่ที่เราลงรถเมื่อสักครู่แล้วนะครับ ตรงนี้ แล้วก็นี่ครับบ้านพักนะครับ บริเวณนี้เขาห้ามจอดรถหน้าบ้านนะครับ ตัดกลับมาบริเวณชายหาดมั้งครับ นี่เป็นบริเวณส่วนปลายๆของหาดนางรำแล้ว ก็ไม่ว่าเดินไปจุดไหนครับจะมีร้านอาหารแล้วก็ร้านค้าอยู่เป็นระยะระยะนะครับ ท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงว่าจะเดินไกล แต่มีอีกสิ่งหนึ่งครับที่ขอความร่วมมือก็คือว่า ขอความร่วมมือนะครับอย่าทิ้งสิ่งสกปรกทุกชนิดนะครับไม่ว่าก้นบุหรี่เศษอาหารขวดแก้ว อะไรก็แล้วแต่นะครับขยะซึ่งท่านรับประทานอาหารแล้วเนี่ยนะครับเขาจะมีถังขยะขนาดใหญ่ไว้ให้เป็นจุดๆนะครับเป็นถังขยะสีเหลืองขนาดใหญ่ขอความร่วมมือเลยครับทุกท่านครับกรุณานำขยะเหล่านั้นนะครับไปทิ้งในถังที่เขาจัดเตรียมไว้ให้นะครับเพื่อหาดจะได้สะอาดแล้วก็สวยงามต่อไปยาวๆเลยนะครับ ผมก็จะพาท่านผู้ชมเดินไปตามชายหาดต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับก็คือภาพที่เห็นนี่ก็จะเป็นการไล่ตามลำดับเลยนะครับจากต้นหาดนางรำมาแล้วก็มาจนถึงหาดนางรองนะครับ ริมสองฝั่งถนนนะครับก็สามารถจะจอดรถยนต์ได้ครับแล้วก็ยังมีบริเวณลานจอดรถอีกหลายลาน ที่หาดนางรองนี่นะครับก็มีจุดจอดรถสองแถวซึ่งจะพาท่านกลับไปที่สถานีรถไฟอีกจุดหนึ่งนะครับแต่ว่าจุดนี้เขาจะออกก่อนเวลาเล็กน้อยเพื่อไปรวมกับจุดเมื่อสักครู่ที่เราเดินผ่านมานะครับก่อนที่จะ รับผู้โดยสารไปยังสถานีรถไฟ นี่ก็เป็นอาคารประชาสัมพันธ์ครับด้านหลังก็จะเป็นลานทรายนะครับซึ่งกว้างใหญ่แล้วก็ร่มรื่นมากนะครับเพราะว่ามีต้นสนปกคลุมอยู่เป็นจุดที่คนนิยมมา นั่งพักผ่อนกันเยอะเลยครับ ตรงนี้ก็มีร้านค้าแล้วก็ห้องน้ำและก็ห้องอาบน้ำเหมือนกันนะครับ อย่างนี้ไปครับผมก็จะพาท่านเดินเข้าไปในส่วนท้ายสุดของหาดนางรองนะครับอาคารสีขาวที่เห็นอยู่นี่นะครับก็เป็นอาคารเรือนรับรองนะครับซึ่งเราสามารถจะมา เช่าพักค้างคืนกันได้นะครับเป็นอาคารคล้ายโรงแรมนะครับมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยทีเดียว เราเข้าไปชมภายในกันครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นจุดที่ท่านผู้ชมนะครับจะ ติดต่อเพื่อการเข้าพักนะครับ ที่เห็นนี่ผมก็ขยายมาให้ดูนะครับเป็นราคาของห้องพัก ในรูปแบบต่างๆครับ เราก็จะเดินต่อเข้าไปในส่วนในของที่พักนะครับด้านล่างก็จะเป็น อาคารสันทนาการต่างๆห้องพักของที่นี่ทุกห้องนะครับสามารถจะมองเห็นทะเลได้ครับคือเรียกว่าห้องซีวิวทุกห้องเลยทีเดียว เมื่อลงมาถึงด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นสระว่ายน้ำขนาดพอสมควรครับ อยู่ริมชายหาดเลยทีเดียว แล้วก็ข้างๆกันครับ ก็จะเป็นบริเวณของร้านอาหารของสถานที่พักนี้นะครับ ห้องอาหารที่นี่มีทั้งบริเวณของกลางแจ้งแล้วก็บริเวณห้องปรับอากาศนะครับ นั่นก็เลือกเอาตามความสะดวกเลยครับ ตอนนี้ก็จะเดินลงไปที่ชายหาดด้านหน้า ของห้องอาหารหาดนางรองครับ ตรงจุดนี้นะครับ ท่านผู้ชมหรือว่าครอบครัวไหนที่ไม่สะดวกที่จะไปนั่งปูเสื่อหรือว่านั่งกับพื้นนะครับ ก็สามารถจะมานั่งรับประทานอาหารที่บริเวณนี้ได้ครับ มีโต๊ะเก้าอี้นั่งค่อนข้างสบายเลยครับ มีอาหารให้สั่ง รับประทานนะครับ แล้วก็ยังอยู่ริมทะเลอีกด้วย บริเวณนี้ก็เป็นจุดสิ้นสุดของหาดนางรองแล้วนะครับ ก็เป็นชายหาดที่กว้างพอสมควรเหมือนกัน ถึงแม้จะไม่ยาวมากนัก แต่ว่า หาดทรายก็ขาวสะอาดดี แล้วก็น้ำไม่ลึก อีกอย่างหนึ่งคลื่นไม่แรงครับ เพราะว่าจะมีเกาะข้างหน้านี่นะครับ ที่เห็นเนี่ยช่วยบังคลื่นลมทำให้เด็กๆ หรือว่าท่านที่ว่ายน้ำไม่แข็งนี่มาเล่นน้ำที่นี่ได้อย่างสนุกสนานเลยทีเดียว ประกอบกับมีเจ้าหน้าที่ทหารเรือคอยดูแลนะครับ ก็ค่อนข้างจะอุ่นใจ นี่ก็เป็นบรรยากาศทั้งหมดของหาดนางรำนางรองการเดินทางก็ไม่ยุ่งยากนะครับ สำหรับท่านที่นิยมเดินทางด้วยรถไฟนะครับ ในวันเสาร์อาทิตย์จะมีรถขบวนพิเศษนะครับดีเซลรางปรับอากาศขบวนที่ เก้าเก้าเจ็ด ออกจากสถานีรถไฟกรุงเทพในเวลา หกโมงสี่สิบห้า นาที มาถึงที่สถานีรถไฟจุกเสม็ดในเวลา สิบนาฬิกาสิบนาทีค่าโดยสาร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท แล้วก็สามารถจะต่อรถสองแถวสีส้มได้ในราคาไปกลับท่านละ สี่สิบ บาท หรือว่าบางท่านนะครับ ถ้าไม่มีความรีบร้อนมากนัก อาจจะแค่มาต้องการพักผ่อน แล้วก็รับประทานอาหารนิดหน่อย ก็สามารถจะเดินทางมากับขบวนรถไฟธรรมดาขบวน สองแปดสาม ออกจากกรุงเทพหัวลำโพงในเวลา หกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีมาถึงสถานีรถไฟจุกเสม็ดเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่าโดยสาร สี่สิบ บาท ในวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมเดินทางกลับด้วยขบวนรถพิเศษดีเซลรางปรับอากาศที่ เก้าเก้าแปด ออกเดินทางจากสถานีรถไฟจุกเสม็ดในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที จะถึงสถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงในเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบห้านาที รวมค่าโดยสารเที่ยวมาและเที่ยวกลับในวันนี้และค่าสองแถวนะครับทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบ บาทครับซึ่งถ้าท่านผู้ชมเดินทางในแบบวันนี้เลยนะครับจะมีเวลาพักผ่อนที่หาดเนี่ยประมาณ สองชั่วโมงครึ่งหลังจากหักเวลาเดินทางของสองแถวไปกลับระหว่างหาดกับสถานีรถไฟแล้วนะครับแต่ถ้าท่านผู้ชมอยากจะมีเวลาพักผ่อนเพิ่มมากขึ้นนะครับก็สามารถเดินทางมาด้วยขบวนรถพิเศษดีเซลรางปรับอากาศที่ เก้าเก้าเจ็ด ได้จะมาถึงในเวลา สิบนาฬิกาสิบนาทีซึ่งก็จะมีเวลาบวกเพิ่มสำหรับการพักผ่อนไปอีกประมาณชั่วโมงเศษๆแล้วก็ผมสอบถามมานะครับว่าถ้าเดินทางจากฉะเชิงเทราไปถึงจุกเสม็ดนี่ก็ค่าโดยสาร เก้าสิบ บาท จากพัทยาไปจุกเสม็ด แปดสิบบาท
เก้าสี่ก็ห้าก็ให้เรียบร้อยถ้าพร้อมแล้วออกได้เลยครับก็จะออกถูกต้อง
สำหรับวันนี้นะครับผมก็ได้พาท่านผู้ชมเดินเที่ยวหาดนางรำนางรองกันโดยละเอียดแล้วนะครับหวังว่าท่านผู้ชมคงจะได้รับสาระจากคลิปนี้บ้างนะครับ สำหรับวันนี้รถไฟไปเที่ยววันเดียวกลับต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมพบกันใหม่ ในครั้งต่อไป ขอบคุณและสวัสดีครับ